นี่โมเมนต์เยอะแยะวัติพุทธ วันนี้ แกลงคลิป ยามว่าง ดับบ้านของน้องไม้นะคะ เล่นๆรอๆไปกันนะคะ เยอะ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  เอ๊ะเอ๊ะ มันอย่างนี้ มันเอวจะมัก มันเอวจะมัก อยากบอกว่าโรนจุงเบย <laughs> สวัสดีนะคะ คนดีว่า กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องไม้นะคะก็ขอขอบพระคุณมากๆจากหัวใจหน่อยๆดวงนี้นะคะส่งไปถึงทุกคน ไม่ใช่นางฟ้าไม่ใช่ดาราไม่ใช่ ไม่ใช่ดาวซันโวนะคะแต่ว่าแรงทุกใจคนต่างกระบี่นะคะร้อยหยกโลหยกโลหยกโล
กับคนที่มันหมดใจเมื่อหมดเวลาก็ไปจะเศร้ากัน
โชว์ด้วยโชว์ด้วย
มันไม่ได้มีใครตายเคยใช้ชีวิต
น้องไม้ออกกำลังกายนะคะ
มันไปแบบ
พุ่งกันเลยกดโก
รู้สึกของเราตอนนี้น้ำมันไม่ต่างกันเป็นว่าจะจากเดิมพอได้กันแล้วก็ต่างคนก็ต่างเมินไม่แค่ใครแล้วก็ต่างคนก็ต่างเดินจะไปทางไหนให้ไปเถอะไปเลยเชิญ
ใช่ไหม โย
แก้วนี้ให้รักไว้แต่จะเมามันก็ไม่
เก็ตหวานใจ
จะคุยค่อยคุยตอนเช้าตอนที่เมา
ความโสดที่
กลับมาอีกครั้ง ไม่มีเขาก็ไม่ตายตัวฉันเชื่อว่าอย่างนั้น ฉลองกันไป
เต้นเบบฮ่าฮ่า
ไปให้พอดีแล้วเริ่มใหม่วันพรุ่งนี้ทำให้ดีกว่า
เต้นให้มวน
ก็แค่ความโสดมันมาหาอีกครั้งถ้าคนมันรักเราจริงคงไม่ทิ้งไปอย่างนั้น จะคิดมากไปทำไมเราทุกคนก็เหมือน
เก็ตหวานมาเลยเต้นเต้น
ลองโสดไปสักหนึ่งปีรอให้ใจ
<laughs>
ต้องมีสักวัน
ดี เจ เอส อาร์
หน้าหนาวเข้ามาในที่ห้องหัวใจยังว่างก็โสดอีหลี
โสดอีหลี
ก็แม่นเศรษฐีหัวใจห่างๆถึกทิ่มถึกวางสิมีผู้ใดมาเอาใจไปรักษา
มันโย
จะถามหอดความเราเพราะไอ้บ่เคยไปลอกไฟบ่เคยที่ไปเสียใจที่ผ่านมาแต่เขาต้องผ่านโชคพันบ่เข้าข้างมันมี
เก็ตหวานเม็ดเลียวโปเลย
แต่สู้โสดอีกปีก็
โยไข่เกียรติ
ตาสั้นว่าหา
ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะกับน้องไม้แดนสาวใต้แดนจานตองเด็กลำตามกระบี่นะคะตีลงคลิปลงไล่แรงร้อยร้อยแรงหยอกรอแรงอ่าเป็นเศร้านะคะ เศร้าปิ้วซี่แท น คือเอกลักษณ์ของน้องไม้คือ สาวผิวสีแทน สาวผิวสีแทน อ่าแล่งทองแดงนะคะ แล้วก็กินน้ำชุบแกงเลียง เด็กกระบี่นะคะเด็กบานบานเด็กเลี้ยงวัว ที่สามารถสื่อสารตัวเองออกมา ทุกทุกสิ่งทุกด้านให้พ่อแม่ชาวโลกก็ได้เห็น ว่า เราเป็นตัวตนของเราโดยแท้จริงไม่ได้ไปเรียนแบบเคย ภาพลักษณ์ของเราเป็นแบบนี้สื่อสารเราเป็นแบบนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ อย่าอายที่การที่จะแสดงออกนะคะคนเรานะคะน้องไม้นะคะตอนนี้ทำงาน ทำงานทางกลางวันทำงานบันเทิงทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเพราะอะไรเพราะว่าต้องเลี้ยงชีพนะคะไม่ใช่ทำเพราะความอะไรเพราะเลี้ยงชีพถ้าว่าเป็นเด็กนี่นี่ตัวคนเดียวเฟี้ยวฟ้าวนะคะ ก็ไม่ต้องทำให้ได้ก็ได้แต่น้องใหม่เมื่อเรามีอย่างมีลมหายใจนะคะเราต้องทำเราต้องสู้เราต้องสู้เราต้องทำให้พ่อแม่พี่น้องเราต้องทำให้แม่เราเห็น ว่าเรานี่มีศักยภาพเกิดมาแล้วนะคะเกิดมาชีวิตนี้ เกิดมาแล้วชาตินี้ คิดเลยน้องๆคิดเสียว่าเกิดมาชาตินี้แล้วทำทำเลยทำได้ทำได้เล่นกีตาร์เล่นโซโล่ยกล้อเล่นใน เมื่อน้องนี่เนี่ยไม่กี่วันวันที่เก้าได้หมดท่าสดชื่นน้องเจนนี่โชว์ได้หมดท่าสดชื่น สุดยอดนี่เด็กตายคนน้องหมายยอมรับนี่ไปเลขกันเทอ่าพูดเต้นน้อยอ่ากระวัดกระบี่น้อยวัดกระบี่น้อยวันที่เก้าเดี๋ยวปีใหม่แดนซ่าโตจะไปชมข้างเวทีนะคะน้องของสุดยอด ชอบจังได้หมดสดชื่นนั้น เป็นโลโก้เป็นคำคมของวัยรุ่นปนได้หมดสดชื่นระวังลื่นตาสดนัด
โดนโกงแล้วได้อะไร
น้องหมายเลขจำเลย กากินใจได้ไม่รวยเลยแต่น้องก็เจอมากว่าจะโกลงเกาหลีโด
เกือบจะเสียโรงงานขนม ที่ทุ่มเททั้งชีวิตไป
กินไม่ได้เลยนี่เกลือนกเกลือนไรเม็ด
แล้วก็เขาจริงใจกับเราเราถึงได้เชื่อเขาแบบว่ามาพูดอ่ะ
นี่ถ้าเคยเจอได้มากว่าเจอแกงเคยมากว่าทักทุกนี่การกินในเรงอก
ไอ้นู่นดีไอ้นี่ดีนะทำแล้วจะดีนะทำแล้วมันจะได้กำไรเยอะนะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตึงกาวันนี้น้องไม้ตึงไหนก็เล่งเร็วนะ
สุดท้ายก็คือ
นี่ก็ออกคลิปเร็วก็คือเล่งยาวยกโลไปเลย
เขามาหลอก
กว้ากไปตึงนะคะคนที่ว่ามองผู้หญิงแม่
เขาอยากได้โรงงานคืนน่ะ เราไม่รู้จะทำยังไงต่อ
น้องไม้ใจคำว่าปันนี้ว่า
มันมืดมนไป
ใจคำว่า เป็นตัวแทนนะก้องเด็กทำงานกลางคืนหรือเด็กสายงานบันเทิงโคโยตี้พริตตี้อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นกลางคืนเด็กเซิร์ฟนะหรือว่าเด็กที่อยู่คาราโอเกะนักร้องร้านอาหารนะ น้องไม้ใจคำว่าน้องไม้เป็นตัวแทนแรงเดียวกัน แรงโดยไม่มีอะไรโดยสิ้นเชิงไม่ได้ว่าเกยไม่ได้ปาดปิ่งตึ้งคนไหน ไม่ได้ใจนี่คำพูดนี่ไปเปื่อยไร เทแรงออกไปก็คือว่า ไม่ว่าน้องก็ที่แกเปลือยก็ที่เต้นโกโยตี้นะ อะไรปันปื้อก็คือว่า นี่น้องไม้นะ น้ องไม้นะคะนามสกุลเป็ดมากะแล้วตึงกานามคุณกาคุณดังลาวกะตึงกาคุณตายเราก็ดักจักซี่แต่น้องไม้กะกล้าที่จะตั้มกล้าที่จะบอกว่าตัวเองทำงานบันเทิงงานบันเทิงอย่ามองว่าเออต้องไปกับคนใจไม่ใจค่ะงานบันเทิงคือการบันเทิงบนเวทีบันเทิงใกล้เหล้ากล้าเบียร์แคชเชียร์อะไรต่างๆครบวงจรกระบี่ยกเว้นหนึ่งน้องไม้เด็กกระบี่นะคะเร่งขึ้นมาเลย เด็กกระบี่กระบี่บ้านเรานี่บันเทิงเป็นหลัก บันเทิงเป็นหลักกลางใจเมืองก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวบาร์บาร์เบียร์บาร์เด็กเซิร์ฟไรดอนนาตอนนี้นักร้องนักยิ่งใจทั่วโลก คือหนึ่ง หน้าตาเอกลักษณ์ สองคำพูดสาม อัตยาศัยในการสังคมด้านภาษาอาเซียนเหลวว่านี่เปิดโลกกว้างนะคะเปิดโลกกว้างเลยค่ะ ซึ่งกาต้นนั่นที่ว่าเด็กไส้บันเทิงนี่ต้องว่าต้องต้องใกล้ตัว ได้ไงๆว่าต้องต้องไปกับคนใจเพื่อเละเออนั้นไม่ใจกะเออแต่ก็ใจความสามารถของตัวเองค่ะเขาอยู่สังคมวงกว้างเขาคบคนเป็นพันนะคะเขาคบคนทุกวงการเด็กเว้นเว้นเว้นก็เขาคบตึงเติ้นนั้น ตึงเติ้นนั้นกว้างนะไม่ได้ว่าเคยนะ ตึงเติ้นนั้นกว้างตังอิดเติ้นโนมาจากกบในกาลานกบคลอกแวนเตเติ้นใจชีวิตประจำวันนั้น เตเติ้นใจชีวิตประจำวันเตคลอกคลอกอยู่นะว่าหนังนายนมาเล่งเรื่องเปือนนั่นนะ ยนมาเล่งเรื่องเปือนไม่ใจได้เรื่องน้อยนี่โลเองก็ตามพัวบางทีนาเล่งบาตาบานบานว่านะไม่ใจใจกับย่าไม่ได้ปัดพิงตึงเคยนี่เล่งเพื่อความบันเทิงนะเล่งเพื่อความเล่งเต้นการเศร้า ทำงานกลางคืน อันดับหนึ่งคือเศร้ากระบี่ แล้วก็ตั้งประเทศไทย เพื่อนเพื่อนน้องไม้ตั้งประเทศไทยนี่นะคะเล่งบันนี้เลย เตตามานบันเทิงนี่กาเล่งบันนี้ว่า ไม่ว่าเจ้าอ่าตามานในไรปิตี้โกโยตี้อะไรต่างๆนี่เป็นใจบันเทิงบันเทิงกรอบแบบเด็กเซิร์ฟแคชเชียร์นะคะตุกประ ตุกตั้งกระบี่นี่เลย ต้นอย่ามองว่าเด็กตรงใกล้ตัวนะคะไม่ใช่เอาเงินเละผู้ชายค่ะปันนี้ถ้าต้น ญาติต้นหนังแรงอ่ะต้นมาแต่งตัวแข่งกับโบเรานี่ แล้วต้นต้นไปยึดป้อมก่อนอันดับเละบอกว่างี้ ต้นอย่าว่าเออต้นต้นต้นไปยึดป้อมให้เรียบร้อยจากไปนุ่งปะตุ้งต้นนงอ่ะโจดื้อ แล้วตึงอ่ะต้นต้องฮัดก่อนต้นฮัดประมาณราวสามเดือนโบเราหน้าว่าไประดับฮอลลีวูดแล้ว ต้นนองตามองคิดเลย ต้นมาแข่งกับโบเราโบเรายืนตรงนี้พับ กา โอเคเดี๋ยวลงไปโบต้นยืนตรงนี้ปั๊บนะถึงอาทีนี้เรายืนตรงนี้ปั๊บไอ้ต้นอ่าโบแรกเรื่องเพื่อนแกล้งกันห้าคนมาถึงยืนปั๊บเรายืนปั๊บ วารั่งมาคนไตมา <coughs> แล้วแกล้งกันว่าเคยเรียกลูกกาวก้าวรานมากันถ้าเติ้นต่ำได้หนุ่ยยอมเต้นบิกินี่โชว์ต่างเมืองเลย เอาคนเตะแรงเรื่องเพื่อนนะอยู่ตั้งกรมวงเก็บโอเคค่ะ โอเคเดี๋ยวลงไปค่ะป้อป้อเรียเร็วค่ะคนน่ารักนี่ค่ะคนเล่งด้วยซึ่งเดี๋ยวน้องใหม่ก็ก้อตัวเดี๋ยวก็มาเล่งโตแล้วนะคะเติ้นนะเอาคำพูดเอาคำคิดเอาคำพูดน้องใหม่ไปคิดใจตรงนะคนเตะเติ้นนี่ว่าเด็กได้บันเทิงทุกคนนะคะ ตามไม่ช่วยตามไม่เก่งตามมันใจบันเทิงไม่ได้ค่ะโคโยตี้กันว่าน้ำไหลย้อยไม่เก๋ไก่เล่ค่ะตามไม่โจดื้อเอวลอยปันนี้ค่ะโจดื้อเอวลอยหุ่นช่วยเป๊ะเต้นยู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 ยี่ใกล้ไม่เตะเล่ต่ำปลูไม่เตะจ้างไปต่ำปลูก่อนว่าปุ้งมันแม่มูปุ้งไล่ปลอย ซึ่งต้นนั้นออกมาจากกบนกกะลาได้เรียเปิดโลกกว้างนะคะทำไมอาเซียนใหญ่อยู่ไว้ใต้เปล่าเล่นเรื่องเปือนนั้นนะคะนะน้องใหม่กว่าไว้ตามนี้คนพอดีกาพอดีทางญาติก็มานะคะข้างล่างเดี๋ยวน้องใหม่โอไปคนแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะเดี๋ยวมาโตค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ